สวัสดียามเช้านะครับทุกท่านนะฮะตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าของโรงแรมโออินนะฮะนะโรงแรมอยู่ด้านหลังผมนะฮะ นี่ โรงแรมโออินเป็นโรงแรม4ดาวที่ได้มาตรฐานจริงๆนะฮะนะเพราะว่าตอนนี้เขา renovate นะฮะแล้วก็ทำใหม่นะครับนะสวยงามมากๆนะสภาพในโรงแรมห้องพักก็ ใหม่สะอาดสะอ้านนะฮะแล้วสำหรับในตัวเมืองคุมลอฟเนี่ยนะครับนะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะว่ามันมีความคลาสสิกนะของตัวอาคารนะครับแล้วก็ สถาปัตยกรรมจริงๆนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยมากๆเลยนะครับ ท่านไหนนะฮะที่มาเที่ยวประเทศ czech นะครับนะก็ไม่ควรที่จะพลาด นะมาเที่ยวหรือว่ามาพักที่เมืองคุมลอฟจริงๆแล้วถึงไม่ได้พักที่นี่นะฮะมาเที่ยวครึ่งวันผมว่า ก็ได้แล้วนะฮะนะแต่ท่านไหนที่มีโอกาสนะหรือว่ามีเวลานะฮะก็ น่าจะพักสักคืนหนึ่งนะเพราะจะได้มีเวลาเดินเที่ยวตอนกลางคืนด้วยตอนเช้าด้วย นะสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับนะเพราะว่าในประเทศ czech ปัจจุบันนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงมากๆประเทศหนึ่งนะของยุโรปเลยนะ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในบริเวณตรอกนะจากจัตุรัส คุมลอฟนะฮะเพื่อจะไปชมจุดชมวิวของตัวปราสาทนะฮะ ซึ่ง เวลาที่เรามาเที่ยวคุมลอฟเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายรูปกันณจุดนั้นนะครับ ใน ตัวเมืองคุมลอฟเนี่ยนะฮะก็จะมีโบสถ์นะฮะซึ่งเป็นศาสนสถานที่สำคัญอยู่หนึ่งแห่งนะฮะ เป็นโบสถ์ใหญ่กลางเมืองเลยนะฮะ ยอดสูงตระหง่านเลยนะครับ ก็สามารถเข้าชมได้นะฮะก็เปิดให้เราได้เข้าชมด้านในนะครับ นะแต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่เพิ่งจะประมาณ 7:30 น.นะฮะก็ <laughs> ยังไม่เปิดนะฮะ ตั้งแต่เช้านี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะเข้ามาเดินชมเดินเที่ยวกันละนะครับ บางคนเขาเรียกเมืองคุมลอฟว่าเมืองหยดน้ำนะเพราะว่า ถ้าดูจากแผนที่ของตัวเมืองคุมลอฟเนี่ยจะคล้ายๆกับ ลูกน้ำเต้า นะฮะ มันจะมีแม่น้ำ ไหลล้อมรอบตัวเมือง ก็คือแม่น้ำวัตวานะฮะ เป็นแม่น้ำสายหลักสำคัญ นะสำหรับเมืองคุมลอฟเนี่ยนะฮะก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็น พันๆปีนะตั้งแต่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะจนกระทั่งมีพวกเยอรมันนะเข้ามายึดครองที่นี่ นะแล้วก็มีชาว czech นะครับนะที่มาตั้งรกรากกันในเมืองเชสกี้คุมลอฟ เนื่องจากว่า มันมี ความสวยงามนะฮะแล้วก็ลักษณะทาง ภูมิประเทศที่ ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับนะของตัวเมืองทำให้มี คนมาตั้งรกรากกันอยู่เยอะแยะมากมาย นะและที่สำคัญนะครับนะมันเป็นภูมิประเทศที่สามารถป้องกันข้าศึกศัตรูได้ดีนะฮะทุกท่านดูด้านหน้าของผมก็คือบริเวณที่ตั้งของตัวปราสาทนะครับก็คือสามารถที่จะมองเห็นข้าศึกศัตรูมาจากทางไกลได้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญมีแม่น้ำล้อมรอบตัวเมืองนะฉะนั้นเนี่ย การดูแลหรือว่าการ ป้องกันเมืองเนี่ยมันสะดวกมากๆนะที่สำคัญคือที่ไหนมีน้ำก็มีชีวิตนะเขาสามารถใช้น้ำในการดำรงชีวิตได้เลยสบายๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะในเมืองคุมลอฟเนี่ยนะเริ่มมีการจดบันทึกนะตามหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปีประมาณ 1253 นะที่มีเจ้าเมืองคุมลอฟปกครองเมืองแต่ก็มีการผัดเขาเรียกนะผัดเปลี่ยนนะสมบัติผัดกันชมอยู่ 3-4 ครั้งนะสำหรับในเมืองคุมลอฟแห่งนี้ก่อนที่จะตกเป็นสมบัติของชาติไปนะอย่างปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็น มรดกโลกนะครับจากองค์การยูเนสโกในปี 1992 นะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางนะครับนะที่วิ่งเพื่อจะไปที่เมือง karlovy vary นะฮะ นะเราออกมาจากเมืองเชสกี้คุมลอฟตอนประมาณสัก 9 โมงเช้านะฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เมือง karlovy vary แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปนั่งรถรางกันนะฮะเพื่อจะลงไปในตัวเมือง ก็สะดวกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราต้องเดินไปไกลมากเลยนะจากที่จอดรถนะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันข้างในนี้นะครับ นะสำหรับน้ำแร่ที่อยู่ในเมือง karlovy vary นะดื่มได้นะครับนะอย่างท่านเห็นนะ เอาเลยฮะตามสะดวกเลยนะครับนะ ใครอยากดื่มอยากล้างหน้านะฮะโอ้เย็นเจี๊ยบเลย it's cold นะเป็นเมืองที่สวยงามมากๆนะครับนะ karlovy vary หรือเมืองของกษัตริย์ชาร์ลของประเทศ czech นะครับผู้ที่มาพบเมืองนี้โดยบังเอิญนะในการเสด็จออกมาล่าสัตว์นะแล้วสุนัขของพระองค์ดันตกลงไปในบ่อน้ำพุร้อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดเมือง karlovy vary ขึ้นมานะก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่สำคัญทางการท่องเที่ยวของประเทศ czech ไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ อ้าวมีคนไทยนั่งอยู่ด้วยฮะ Hi how are you อร่อยไหมคะ พอกินได้ <laughs> พอกินได้สไตล์ไทยแลนด์
ชิมน้ำแร่
ใช่
กินน้ำแร่
ใช่ใช่ กินแล้วสาวขึ้นอีก20 ปีถ้ากิน2แก้ว40 ปี
แล้วเป็นเด็กเลย
นี่ปลา500แล้ว นะเดี๋ยวเราเดินไปใน โรงน้ำแร่ด้านหลังนะครับแล้วก็ ดูเวลาเราอาจจะไปขึ้นรถรางขึ้นไปเที่ยวข้างบนจุดชมวิวเสร็จก็เดินทางกันต่อนะครับเพราะมาทริปนี้เราไม่ได้นอนใน เมือง karlovy vary นะฮะเนื่องจากผมจะเดินทางขึ้นไปที่ Saxony National Park นะ ก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันแล้วก็ทางตอนเหนือของประเทศ czech นะครับ นะฉะนั้นเราต้องวิ่งรถจาก karlovy vary ไปอีกประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะฮะ เราก็มีเวลาในช่วงบ่ายของวันนี้นะฮะในการ ท่องเที่ยวในตัวเมือง karlovy vary นะครับ นอกเหนือจากน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงนะครับของเมือง karlovy vary นะฮะก็จะมีเครื่องแก้วโมเซอร์นะฮะซึ่งมีต้นกำเนิดในบริเวณแถบนี้นะครับนะเนื่องจากแร่ธาตุที่มีอยู่เยอะนะฮะใครที่ชอบงานพวกเครื่องแก้วแก้วเป่านะครับนะก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับเมือง karlovy vary นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์น้ำแร่ของเขาก่อนนะครับ เขาจะมีแก้ว จำหน่ายนะฮะเป็นรูปทรงแบบนี้ฮะจะมีหลอดดูดด้วยเป็นเอกลักษณ์นะของเมือง karlovy vary เลยนะ นี่ฮะน้ำนะครับอันนี้จะอยู่ที่ 72 องศานะฮะต้องลองมาดื่มดูนะครับ แล้วด้านนู้นก็จะเป็นน้ำพุนะฮะจาก พื้นดินนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีกระเช้ากันนะครับนะเพื่อไปชมวิวตัวเมือง karlovy vary นะจากข้างบน ยอดเขานะครับ เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับนะสำหรับจุดชมวิวสถานีไดอาน่านะเดี๋ยวเราจะเดินไปบริเวณร้านอาหารนะฮะและจุดชมวิวแล้วก็ด้านบนนี้จะมีหอคอยนะฮะสามารถใช้บริการขาตัวเองเดินขึ้นไปด้านบนได้ ขึ้นมาแล้วก็คุ้มค่านะครับเพราะว่าวิวสวยมากๆนะฮะ แล้วภารกิจในเมือง karlovy vary เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโดยสารรถรางนะครับ เพื่อจะขึ้นไปที่จอดรถ <laughs> ไม่ต้องเดินนะเพราะไม่งั้นไม่ไหวครับ เดินไกลมาก ตอนนี้เรากำลังจะข้ามชายแดนนะระหว่างประเทศ czech กับประเทศเยอรมันนะฮะ นะก็จะข้ามฝั่งไปพักในฝั่งเยอรมันคืนหนึ่งนะสำหรับในทริปนี้เพราะว่าเราจะขึ้นไปเที่ยวบนเขากันนะครับนะสำหรับในวันพรุ่งนี้ นะก็คือในส่วนของอุทยานแห่งชาติ Saxony Switzerland National Park นะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองบาชันดาวนะฮะเป็นเมืองน้ำแร่นะครับทางตอนใต้ของประเทศ germany นะก็อยู่ในแคว้น saxon นะครับจริงๆอยู่ไม่ไกลจากเมืองเดรสเดนนะฮะแล้วก็อยู่ติดกับพรมแดนของประเทศ czech นะครับนะเป็นเมืองน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเขตอุทยานแห่งชาติ Saxony National Park ของประเทศ germany นะฮะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่เขตตัวเมืองเก่านะของบาชันดาวเป็นเมืองเล็กๆนะที่อยู่ริมแม่น้ำเอลเบ้นะก็เป็นแม่น้ำสายหลักสำคัญของแคว้น saxon ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในอุทยานแห่งชาติ saxon สวิตเซอร์แลนด์ของประเทศ germany นะฮะอยู่ในแคว้น saxon นะครับในบริเวณนี้ก็คือจุดจอดรถนะแล้วก็เราเดินอีกประมาณสัก 500-600 เมตรนะฮะเพื่อจะไปจุดชมวิวที่ชื่อในภาษาเยอรมันว่าบัสเตยนะฮะก็คือจะเป็นลักษณะของก้อนหินที่เกิดการกัดเซาะโดยธรรมชาตินะครับวันนี้วันเสาร์นะคนก็เลยค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินด้านล่างนะครับนะเพื่อจะไปเดินชมตรงบริเวณสะพานหินหรือว่าบาสเตยนะซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดนะของอุทยานแห่งชาติ saxon สวิตเซอร์แลนด์นะ เราเดินลงมาถึงตัวสะพานแล้วนะครับนะบัสเตยบริดจ์นะครับ นะจุดชมวิวตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะฮะ ท่านไหนที่มาถึงที่นี่แล้วไม่เดินลงมาถือว่าพลาดจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เดินเยอะเลยนะครับเดินลงมาน้อยเดียวเท่านั้นเอง สวยนะตรงเนี้ยจริงๆ มาดามเดินไม่ไหว <laughs> ไม่เป็นไรเราเดินดูคนเดียวก็ได้นะสวยงามจริงๆนะท่านไหนที่ชอบธรรมชาติแล้วก็เดินง่ายๆนะครับแนะนำเลยนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้เนี่ยเดินลงบันไดมานะครับแล้วก็มีจุดชมวิวหลายๆจุดนะให้เราได้เก็บบรรยากาศกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้พิชิต จุดชมวิวบัสเตยนะหรือว่าสะพาน เขาเรียกอะไรดี <laughs> สะพานสุด Amazing แล้วกันผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไง คือมันสวยจริงๆนะครับนะคือเส้นทางเนี้ยนะเป็นเส้นทางใหม่ที่เราน่าจะนำเสนอในปีหน้านะครับ เพื่อให้ นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวทางยุโรปตอนออกนะได้มาสัมผัสกับธรรมชาตินะของอุทยานแห่งชาติ saxon สวิตเซอร์แลนด์นะครับ คือเขาตั้งชื่อ saxon สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเหมือนกับเป็น synonym หรือว่าความหมายเชิง เปรียบเทียบนะครับนะว่า saxon ของเขาหรือว่าแคว้นแซกโซนีของเขาก็มีภูเขาสวยๆ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็สวยจริงๆ และเดินไม่เยอะ คือผมจะต้องมาสำรวจด้วยตัวเองก่อนนะครับ นะมา เนี่ยฮะนักท่องเที่ยวของผมอยู่ด้านหลังก็ <laughs> อาจจะเดินไม่ค่อยไหวแล้ว นะแต่จริงๆเดินไม่เยอะนะครับ เดินไม่เยอะ แต่ก็ต้องเดินนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ฉะนั้นก็ <laughs> ต้องเก็บแรงหรือว่าออกกำลังกายบ้างนะครับนะฮะในการท่องเที่ยวมันจะต้อง ออกกำลังกายนะครับ นะจะได้ซึมซับกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะอย่างเต็มที่ นะฮะสวยจริงๆนะแนะนำเลยนะครับนะสำหรับ บัสเตยนะหรือว่าอุทยานแห่งชาติ saxon สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ระหว่างทางจากเมืองฮาเลนสโกนะครับ ฮาเลนสโกนะเพื่อจะไปที่กรุงปรากนะแต่ว่าเราจะแวะไปเที่ยวที่ปราสาทโทรจาก่อนนะ เป็นพระราชวัง ก็ว่าได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ประทับของราชวงศ์นะฮะ สร้างขึ้นประมาณคริสตศตวรรษที่ 17 ในสมัยที่อาณาจักร ออสโตรฮังการีนยังปกครองประเทศ czech อยู่นะ เป็น พระราชวังหรือเป็น ที่พำนักนะของ ข้าราชบริพารระดับสูงนะครับข้าราชการระดับสูงของ ประเทศ czech นะครับในสมัยนั้นนะฮะ สร้างในสไตล์บาร็อกนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระราชวังบาร็อกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ czech นะครับ นะเพราะส่วนใหญ่แล้วในประเทศ czech เนี่ยจะมีแต่ปราสาทเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพระราชวังนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราแวะไปชมกันนะว่าจะสวยขนาดไหน นะเป็นพระราชวังใน ยุคสมัยคริสตศตวรรษที่ 17 นะฮะอายุประมาณเกือบๆ 400 ปีนะครับนะสำหรับ พระราชวังแห่งนี้ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูนะฮะด้านในนะครับน่าจะเปิดนะวันนี้ ก่อนที่จะเข้ากรุงปรากนะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นไร่องุ่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารในอนาคตกับเรานะฮะ The Compass ครับ